มาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ครับเป็นเรื่องของการสร้างโรงเรือนบนที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตครับซึ่งมันก็จะคู่กับมาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ครับจะเป็นเรื่องของการสร้างโรงเรือนบนที่ดินของผู้อื่นโดยไม่สุจริตครับในมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ การสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นครับหมายถึงการสร้างโรงเรือนทั้งหลังนะครับในที่ดินของผู้อื่นและก็รวมถึงการสร้างโรงเรือนส่วนใหญ่ในที่ดินของผู้อื่นด้วยครับแต่มันไม่หมายความรวมถึงสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่ไม่ใช่เป็นโรงเรือนนะครับหรือไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโรงเรือนครับ เช่นปั๊มน้ำแท้งน้ำหรือรั้วบ้านครับอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโรงเรือนครับซึ่งคำว่าสุจริตนะครับหมายถึงผู้ปลูกสร้างเนี่ยได้สร้างโรงเรือนลงในที่ดินโดยไม่ทราบว่าที่ดินนั้นครับเป็นของบุคคลใดแต่เข้าใจว่าเป็นที่ดินของตัวเองครับโดยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์สร้างโรงเรือนในที่ดินนั้นได้โดยชอบครับโดยการที่จะพิจารณาว่าบุคคลนั้นเนี่ยใช้สิทธิ์โดยสุจริตหรือไม่นั้นครับก็จะต้องพิจารณาในขณะที่ปลูกโรงเรือนครับว่าเขารู้หรือไม่รู้นั่นเองในขณะที่สร้างโรงเรือนนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ดินของบุคคลอื่นครับแต่ว่ามาทราบในภายหลังในระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยว่าเป็นที่ดินของบุคคลอื่นแล้วก็ยังฝืนสร้างต่อไปจนเสร็จครับอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นการสร้างโรงเรือนในที่ดินของบุคคลอื่นโดยไม่สุจริตครับตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นั่นเองครับส่วนกรณีมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง ครับเป็นการสร้างโรงเรือนรุกล้ำในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตและไม่สุจริตครับในวรรคหนึ่งจะเป็นเรื่องของการสร้างรุกล้ำโดยสุจริตครับส่วนในวรรคสองก็จะเป็นการสร้างโรงเรือนโดยไม่สุจริตครับบุคคลที่จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง นี้ครับจะต้องเป็นเจ้าของโรงเรือนที่สร้างรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นครับและส่วนที่รุกล้ำนั้นครับจะต้องเป็นส่วนน้อยด้วย ส่วนที่อยู่ในที่ดินที่ตนมีสิทธิ์สร้างเนี่ยจะต้องเป็นส่วนใหญ่ครับและส่วนที่ลุกล้ำนั้นก็จะต้องเป็นโรงเรือนหรือว่าส่วนหนึ่งของโรงเรือนครับจึงจะได้รับความคุ้มครอง ตัวอย่างเช่นกันศาสตร์ครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนครับก็จะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง ครับ แต่ในทางกลับกันครับถ้าปรากฏว่ามันเป็นเครื่องปรับอากาศครับหรือว่าท่อน้ำทิ้งหรือว่าจะเป็นรั้วบ้านอย่างนี้นะครับไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนครับดังนั้นแล้วจึงไม่ได้รับความคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง ครับ โดยการที่จะพิจารณาว่าบุคคลนั้นเนี่ยสร้างโรงเรือนลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นเนี่ยโดยสุจริตหรือไม่นั้นครับจะต้องพิจารณาในขณะที่ก่อสร้างครับว่าผู้สร้างเนี่ยเขารู้หรือเปล่า ว่าเป็นที่ดินของบุคคลอื่นครับถ้ารู้ว่าเป็นของบุคคลอื่นเนี่ยแล้วก่อสร้างลุกล้ำไปนะครับก็ถือว่าไม่สุจริตนั่นเองครับทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้ซื้อโรงเรือนที่ปลูกสร้างรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นผู้สืบสิทธิ์ของเจ้าของเดิมครับถ้าเจ้าของเดิมเนี่ยปลูกสร้างโรงเรือนลุกล้ำโดยสุจริตไปเนี่ยผู้ซื้อซึ่งเป็นผู้สืบสิทธิ์ครับย่อมได้ความคุ้มครองตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งสองนี้ครับ แต่หากเจ้าของเดิมเนี่ยปลูกสร้างโดยไม่สุจริตผู้ซื้อซึ่งเป็นผู้สืบสิทธิ์เนี่ยย่อมไม่ได้รับความคุ้มครองนั่นเองครับตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งสองวรรคสองครับ